โหลดกระสุน โหลดกระสุน
รูบี้เป็นที่อะไรวะอยู่ไหนวะ
เกิด
เกิดใคร
เกิดเมฆอะ เกิดฝั่งแดงอะดักรออยู่ ที่วิ่งเลย
ภารกิจสำเร็จศัตรูทั้งหมดถูกสังหาร
ยาวเว้ย ว่ายาวเว้ย
ไปศัตรูอย่าให้พวกมันชิงของเราไปได้
เฮ้ย
โทษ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 หมุนไม่โดน โทษทีนะ
ของเราไปแล้วรีบค้นหาอย่าให้พวกมันหนีไปได้ รีบค้นหาของที่เราเสียไปแล้วนำกลับมาให้ได้
เฮ้ยยอดพกสิ
ล็อกโอไม่ทันอะ
เฮ้ยรอดแบบนี้ไอสัตว์
ของที่เรากลับเข้าพื้นที่แล้วป้องกันมันไว้
มีการกดของคืนได้ด้วย
ศัตรูชิงของเราไปแล้วรีบค้นหาอย่าให้พวกมันหนีไปได้
มาทางแมว
ถูกกำจัดแล้วปฏิบัติการล้มเหลว
โอ้โหรูบี้ว่ะ โอ้ย ไกลแพ้
เล่นสนายแก้ปวดหัวมา
เล่นเล่นก่อนเลยเลย